ก็สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เป็น EP ที่ 12 ในเรื่องของวรรณสีกับชีวิตประจำวันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอชมเชยสำหรับนักเรียนนะครับที่มีความตั้งใจส่งงานตั้งแต่ EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 11 ที่ผ่านมานะครับคุณครูก็ได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นครับหลายคนก็ตั้งใจทำงานนะครับส่วนสำหรับรางวัลภาพยอดเยี่ยมก็คือให้เป็นกำลังใจนะใครที่จะได้รางวัลนี้ก็คือ 1 ใช้เทคนิคสีนะครับดีตรงตามหัวข้องานสมบูรณ์งานสมบูรณ์หมายความว่าในงานจะต้องไม่เว้นพื้นที่สีขาวนะครับไม่เว้นพื้นที่สีขาวต้องทำงานเต็มรูปแบบของเนื้องาน อันนี้เขาเรียกว่างานสมบูรณ์นะครับทำงานเรียบร้อยนะครับแสดงในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ออกมา ตรงนี้ก็จะพิจารณาในแต่ละ EP ไปนะครับสำหรับ EP ที่ 11 ที่ผ่านมานี้สวยๆหลายรูปเลยนะครับคุณครูก็พยายามช่วยดูแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆช่วยดูที่อันไหนเหมาะสมที่จะได้เป็นภาพยอดเยี่ยมนะครับ ในเรื่องของการใช้วรรณสีนะครับก็เราจะนิยมใช้คือ 80-20 หรือ 70-30 ก็คือมีสีอุ่นมากกว่าสีเย็น หรืออาจจะมีสีเย็นมากกว่าสีอุ่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้ภาพเรามีความโดดเด่นมา บางครั้งก็ใช้ประกอบกับในเรื่องของสีตรงข้ามเข้ามาช่วย ซึ่งเราจะเรียนใน EP ต่อๆไปนะครับคืออยู่ตรงข้ามกันระหว่างในวงจรสี มีลักษณะก็คือสีจะตัดกันในการใช้วรรณสีนักเรียนก็ทำมาเกือบจะ 3-4 EP แล้วนักเรียนก็จะพอเข้าใจนะครับในเรื่องของการวาดภาพ แล้วก็นำไปใช้นักเรียนก็จะมีผลงานที่ดีขึ้นนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือนำไปใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพ ก็จะเห็นว่าถ้าเราถ่ายภาพแล้วให้สีวรรณะเนี่ยมีส่วนของวรรณะสีเย็นหรือวรรณะสีอุ่น อยู่ในอัตราส่วนที่ 80 20 70 30 ก็จะทำให้ผลงานน่ะมันเกิดจุดเด่นแล้วก็มีความน่าสนใจ หรือบางครั้งก็สามารถทำให้ภาพเนี่ยกลมกลืนกันได้ดูภาพน้ำด้านล่างเห็นไหมครับในโทนสีน้ำเงิน ก็ดูแล้วก็กลมกลืนหรือด้านบนที่เป็นอัตราส่วนสีอุ่น 80 สีเย็น 20 เห็นไหมครับในโทนสีส้มสีแดงมีจำนวนมากกว่าสีน้ำเงิน มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยเกิดความน่าสนใจ อยากให้ใบจราจรเด่นเราก็ถ่ายภาพโดยการใช้พื้นหลังที่เป็นสีตรงข้าม หรือภาพป้ายจราจรเห็นไหมครับอยู่ในโทนเย็นสีน้ำเงิน เราก็หา วิวด้านหลังที่ออกเป็นสีร้อน ป้ายจราจรเด่นขึ้นมานะดูจากภาพ ก็สามารถนำไปใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพได้นะครับ ในเรื่องของการจัดวางอาหารนะครับนักเรียนก็อาจจะจัดแบบคุมโทนสีหรือใช้แบบสีตัดกันอยู่กันคนละวรรณะสี ก็จะทำให้อาหารนะครับดูน่ารับประทานดูน่าสนใจ จากภาพเห็นไหมครับลูกพลับออกเป็นสีส้ม ซึ่งลูกพลับอยู่ในวรรณะสีอะไรสีอุ่น แล้วก็เลือกภาชนะที่อยู่ในวรรณะสีเย็นมาวางเห็นไหมครับก็จะทำให้ดูแล้วมีความน่าสนใจดูแลน่ารับประทาน หรือในเรื่องของการออกแบบสินค้าและโฆษณาที่เรียนเห็นทั่วๆไปนะครับบางครั้งก็ใช้หลักการของวรรณสีต้องการความกลมกลืนโทนสีเหลืองโทนสีเขียวเอาสิ่งต่างๆมาวางรวมกันนะครับก็ดูน่าสนใจก็กลมกลืนสวยงามหรือฝั่งทางซ้ายหรือใช้วรรณะสีที่อยู่ตรงข้ามกันคือดูภาพแรกนะครับใช้สีของอะไรของส้มเรารู้ออกสีเหลืองออกส้มเราใช้พื้นหลังที่ออกเป็นโทนในฝั่งของสีน้ำเงินอมเขียวอย่างเนี้ยมันก็จะทำให้ผลงานของเราเนี่ยดูเด่นชัดขึ้นก็นิยมเอาไปใช้ในเรื่องของการออกแบบสินค้าและโฆษณานะครับเพื่อเพิ่มความสนใจให้ตัวสินค้ากับป้ายโฆษณาที่เราจะนำไปสื่อสารกับคนทั่วๆไป นอกจากนี้ก็ยังมีวรรณะสีที่ไปใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันเช่นการแต่งกายการเลือกเสื้อผ้านะครับให้อยู่ในกลุ่มโทนเดียวกันครับอยู่ให้กลมกลืนกันหรือจะอาจจะให้ตัดกันตามสไตล์ที่เราชอบหรือการทาสีภายในตัวอาคารก็สามารถนำมาใช้หลักการนี้ได้นะครับวันนี้ไม่มีงานนะครับให้พัก1อาทิตย์นะครับก็จะได้ไม่เครียดกันครับคุณครูก็กลัวจะมีการบ้านเยอะกันนะครับใครที่ยังส่งงานไม่ครบนะครับพยายามไล่ติดตามงานให้ครบนะครับเดี๋ยวท้ายเทอมจะได้ไม่เหนื่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับให้นักเรียน capture หน้าจอ ตอนนี้เลยที่มีรูป ตัวการ์ตูนยิ้มกลมๆสีเหลืองเนี่ย หรือถ่ายรูปหน้าจอก็ได้นะครับถ่ายเลยนะแคปเลย โอเคยัง โอเคยัง แล้วเขียนชื่อนามสกุลปอเลขที่ลงในภาพนะครับแล้วก็ส่งในอัลบั้มไลน์คุณครูจะได้เช็คชื่อถูกว่าใครเข้ามารับชมแล้วบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็รักษาสุขภาพ ติดตามงานให้ครบนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ